ที่ที่มันมีแค่ฐานเงาๆที่ทิ้งไว้กับกล่อง supply ที่ตั้งอยู่หน้าแม่งเลย
ได้เพื่อน
ไปขึ้น
เออเขาไปอะไรเนี่ยทางไหนเนี่ยทางไหนเนี่ย
ได้เพื่อนมันเต็มไปหมด
อ๋อ
Mountain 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 Big Mountain
อ๋อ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 
ไอ้เหี้ยนี่
ขึ้น
บุกแบ็คเมา
เฮ้ย
ไม่ยากขึ้นไม่ยาก
เทนนะ
ไอ้อย่าทำตามพี่ภูมิ
ขึ้นไม่ยาก
เดี๋ยว
ไอ้ภูมิไอ้เหี้ย
อันนั้นคือไอ้จอมมันขับฮอหรือมันขับเครื่องบินมันอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละความท้าทายมาใหม่ตอนนี้ อ้วกหน่อยนะมันอาจจะอ้วกหน่อยนะ
นี่ ไอ้ภูมิเอ้ยจอมมึงอยากได้นาฬิกาปลุกขนาดนั้นเลยเหรอ
ว่า
โอ้ย
เฮ้ย
นี่ไอ้ท่อนไอ้กีตาร์เมื่อกี้คุณคุณเคยได้ยินอยู่ในหนังเอออยู่ในซีรีส์เรื่องหนึ่งเน็ตฟลิก
หนังเอกเหรอ
เออไม่ใช่
เฮ้ย
เน็ตเน็ตฟลิกไม่เคยมีหนังโป๊
ลิกลิกนาฬิกาไปไปไงลิกการปลุกไปไปไง
เฮ้ยเกาะแน่นๆไว้ไอ้น้องเกาะแน่นๆไว้ไอ้น้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยแม่งหินหินพอง
ไอ้ไก่ไก่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายเหี้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยหิน
เอามามา
สะดุดหิน
แลนมามาแลนลี่สเตพีไอนั่นแลนลี่สเตพีไอออนบอร์ดออนบอร์ด
ไอ้เหี้ยเหยียบทีแม่งเป๋เลยสัส
ออนบอร์ดออนบอร์ดออนบอร์ดเอาออนบอร์ด
ขึ้นไม่ยาก เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวจะเป็น
พีไอเอา
โอ
ควยตายกัน้แท้
เ
เออ มึงไปไงต่อ
ออ กว่าจะได้กว่าจะได้
ไปไหนต่อก็ลงนี่เหี้ย
กว่าจะมาถึงแบบนี้นี่เสียวสันหลังวาบเลย
เอ้าไม่มีใครยิงพวกมึงโอ้โหเจริญพรนี่อ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเร็วเร็วเร็วฟิวเร็ว เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยกดกดกด
ยิงยิงยิงไปก่อน
อย่าเป็นเหมือนรอบที่แล้วนะเหี้ยที่กูเป็น
โอเค
เฮ้ยโทรศัพท์ใครดังวะ
สวัสดีครับคุณน้าครับพ่อมึงตายครับผม
โทรศัพท์ใครดังเออโทรศัพท์ข้างบ้านเนอะอ๋อไม่ใช่นี่หว่าลืมไปว่าไอ้โทรศัพท์แบบนี้มันไม่มีในบ้านแล้วนี่หว่าเอาแย่ละ
ไม่มีในบ้านแล้วไอ้เหี้ยนี่เก่าแล้ว
เอาร้อนไหมแล้วกู
ร้อนอีกแล้ว
หลอนหลอน
สงสัยมึง ไม่ไม่เว้ยมึงมึงมาอยู่ใน
เดี๋ยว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  ลำบากหน่อย แต่ก็ไปได้ไปได้ไปได้อยู่
โอเคไปพี่
เออเอ้ย
อ่าจอครับ
เอ้ยฟิวกัน
ไม่ตั้งใจเลยเมื่อกี้
ถ่ายไปได้ไปได้ไปได้ ได้อยู่ได้อยู่
เออไปได้ไปได้เชื่อพี่ผมเชื่อพี่ผมเชื่อพี่
รู้จักรถไต่ถังเปล่าไต่ถังวีแปดอะ ได้อยู่
สวัสดีครับ เฮ้ย
สวัสดีครับ ไอ้เหี้ยกู
เหี้ยไม่ธรรมดา
เอ้ยไอ้
มันจะขึ้นยังไงวะพี่ ไอ้เหี้ย
กลับไปทางเดิมดีกว่าไอ้เหี้ย
เฮียขับรถครั้งนี้ดูรันทดนะแล้วลงไปไหนกันวะนะ
โอ้แม่งมึงเคลียร์กันหมดเลยสัตว์
นั่นแหละตามสภาพครับไม่
มึงไม่เกลือแผ่กูเลย
เอาเอา เอาเขาเคลียร์กันหมดแล้วพี่แล้วแล้วพี่ขับรถลงไปไหนอ่ะ ไอ้แย่ละกู
ไม่ได้ขับลงไปไหนเลยเด้อ
เอ่อพี่พี่ไอ้ไม่ยอมข้ามไม่เหี้ยพี่จู่ๆไม่ลงเลย
ไอ้แย่ละถูก ถูกทิ้งกันหมดทั้งตี โอ้ยโทรศัพท์ ยอมลิงโทนเยอะเนาะ โอ้อันนี้ไม่ใช่ลิงโทนแล้วเหรอวะ
เอ้ย
ต่อไปลงลงเลยเลยเลย
โอ้ โอ้เอ้
เอ้ยกูได้นั่งก่อนไอ้กูได้นั่งก่อนเอ้ยเอ้ยเอ
ยเฮ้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 ย เฮ้ยเฮ้ยน้อง้
ยกูได้นั่งก่อนไอ้กูได้นั่งก่อนเออ ไหล
ไอ้ลิ
ไหล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหลกูไม่ได้นั่งละกูว่ากูไม่ได้นั่งละกูว่ากูไม่ได้นั่งละกูจะบวกแล้ว
ไม่เมื่อกี้ขานี่เกือบขาดออกไปซีกหนึ่งแล้วยัง
เอ้ยเอ้ยอันเดียว
เออเอาเอา
ไอ้นั่น
ไอ้ไอ้พี่ไอ้พี่ไอ้จะเหมือนชะตากรรมอย่างอย่างกูไม่ได้นะ
ไม่ไม่ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยอยาอยาอยา
เฮ้ย
พี่ยังมีอีกสี่ชีวิตที่ต้องที่ต้องอยู่ในกำน้ำมือ
โอ้ยโอ้
เออ
ยโอ้ย
ทุกคนจะยังโชคดีปลอดภัย
ปลอดภัยทุกคนปลอดภัยทุกคนตอนเนี้ยปลอดภัยทุกคน
อะอะไรนะ เดี๋ยวนะอะไรนะ
เฮ้ย เฮ้ย ปลอดภัยทุกคนเอาเชี่ยติดควยอะไรอีกเนี่ย
โอ้ขึ้นมาแล้วลูก เอาเอาเชือกไปดิน
อ๋อติดอะไรเนี่ยอ๋อ
พี่ไอ้ขับรถอะไรของพี่เนี่ยฮะ
ไม่มันติดอะไรไม่รู้ท้องรถอะ โอ้
โอ้
เบรก
ยโอ้ย
เ
อย่าเพิ่งใจเย็น
หี้ยการสุดยอดประสบการณ์แบบใหม่การขับรถ
ประสบการณ์ทริปที่พี่ไอสอนมานั้นสุดยอดมากครับ
เฮ้ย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 
ในตอนนี้คือนะ
ท่านผู้เจริญ
เฮ้ยใครยิงรถวะ รถกู โอเค
โอเคพี่
โอ้ยอุ้ยอุ้ยฮอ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 ยิงยิงฮอหน่อยยิงฮอหน่อย
โอ้ เฮ้ยตัวไหนวะตัวไหนวะตัวไหนวะอ๋อนี่นี่นี่โอ้ยยิงยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
มันยิงไม่ได้เราต้องลงไปยิง
อ๋อสรุปนี่คือเราขับรถขึ้นขึ้นลงลงแล้วแล้วแล้วรถมันก็จะดิ่งลงเหวอีกรอบ
โอเค
ไม่ดิ่ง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 
ไม่ไม่ดีเล่นดูที่จอดิพี่พี่ดูเวลาเลี้ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่ใช่ที่จอดมันไม่ใช่ที่ดิ่ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่อย่าเล่นเงี้ยอย่าเงี้ยเอ้ยเอ้ย
ไปไม่ยิงไม่จ่อเลยไม่
เฮ้ยรอดรอดรอด
อ่า
จ่อ
รอดรอดไอ้ฟิวยิงฟิวยิง
อ่าแลลิสเตตอ่า
ฟิวยิง
อ่า
แป๊บนึง
ยิง
โอ้ยโอ้ยรถไหล
แป๊บนึงคนยิง ยิงไม่ได้
รถไหลรถไหล
แย่ละอ่าชิบหายชิบหายเกมมิ่งไอ้สัส
ยิงยิงยิงตายตาย
ชิบหายเกมมิ่ง
เมื่อกี้ตัวลิกเป็นลมอีก
ตายตายสัตว์ตาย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 สัตว์ตายตายเหี้ย
โอเค
เฮ้ยเห็นแล้วพี่เห็นไหมเห็นแล้วแล้วยิงอยู่ ยิง
อ๋อทุกคนทุกคนยังปลอดภัย
หันมีดด้วย
เฮ้ยลิกว่าไอ้ลิฟเอกหลับอ่ะไอ้ลิกหลับ
ไอ้นี่มึงหลับ
ไอ้ลิกหลับอ่ะ
เล่มึงหลับด้วย
ไม่สติไม่มีหาย
ตายอะไรเงี้ย
เฮ้ยหยุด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 โฮไฟโฮไฟโฮไฟซีไฟซีไฟพอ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 
ตายตายลองลองรถ
โอ
มวยมึงให้
้
เก็บกระสุนก่อนไหมลูก
ให้มันเอาไฟไฟมันเข้าไปก่อน
มันยิงกันตรงไหนอีกวะ
เออ อะไรวะใครเรียก
เดี๋ยว ไม่มี ไม่
อ่าไม่มีอ่ะอ่าโอเคหลับต่อ
เฮ้ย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 ใคร
โอ้โอ้เหี้ยอะไรวะ
ไอ้ลิกลิกลิกยิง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 
อันไหนวะน่ะ
ไอ้เหี้ยดิ
เออเออคือเออเออ
โอ้ยรถดิฟว่ะ
ไปนอนนะลิกเชื่อเถอะมึงไปนอนเตียงตรงนั้นเลย
ไปนอนเถอะ โอเคมีอะไรให้ยิงไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะรู้จ็อบให้มึงเองไม่ต้องห่วง
โอ้ยเคลียร์เลยเลย
ตีน่ะ
แย่ละ
อ่าพี่ไอ้พี่ไอ้จะยังไม่ฟังฐานไม่ขับฐาน
ฮะ
สีฟ้าวันนนยานะครับแป๊บนึงกูขอลงรถก่อนไม่ไหวแล้วครับ
นี่ทำไมพอมีคนมาขับเท่นะ
เอ่อสาบานนี่วันรมยาใช่ไหมครับนี่ เอฟ ซี ท่านเยอะจังวะ
โอ้เชี่ย ไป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 
โอ้ยประตูตู บอกว่าตานตายซะไอ้เหี้ย
อืม
จับเป็นคนพลาดไร้ศาสตร์เลย
จุลูก มามาเป็นไงเคลียร์ไหมทุกคนเคลียร์ไหม
เคลียร์ตอนนี้
หลังอะตัวไอฟิวอะตัวไอฟิวอะหนักเลยตัวไอฟิวหนักเลย
โอเคครับกัปตันครับผมปลอดภัยสบายดีที่หายเหี้ยกูจะตาย
โอ้
ล่วง ล่วง เป็นไงบ้าง
ปาพี่ไอ้ลองไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยนี่มันขับฮออะไรวะเฮ้ยเฮ้ย
ดมกาวไม่ต่ำไม่วันละสองถุงอะ
มือใหม่เหรอ มือใหม่เหรอ เคลียร์เคลียร์ทางเคลียร์ทางเคลียร์ทางให้เคลียร์ทางให้ฟิวก่อนฟิวมาฟิวมาฟิวฟิวฟิวมาดู
กำลังไปกำลังไปกำลังไป กลับบ้านแล้วไม่อยู่แล้วผมขอรถครับ
แตกหนึ่ง
มากลับบ้านกลับบ้านไปหาลูกเมีย
หาลูกเมีย
อ่ะกูไม่มีเมียไอ้สัตว์กูมีเกย์ เมีย
เอาเฮ้ย
ฮะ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 
เกย์เลย
อะไรอะไร มีผัวเหรอมึงอะมีผัว
มีดุนเหรอ ชอบดุนเหรอ
มียุ่นเนี่ย
เออใช่กูมีด้วยนี้อ่ะ
เดี๋ยวพี่ไอ้เรื่องยิงกับพี่ไอ้ขับรถหนีมันรีบไปไหนนี่
ไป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 ทุกคนขึ้นรถทุกคนขึ้นรถเร็ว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 รีบมารีบมารีบมา
รีบ ไปรีบ
รีบมารีบมาเร็ว
รีบเอา
เอามือกูสั่นเป็นไรเนี่ยเฮ้ยมือมือ
เร็ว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 
มือกูเป็นไรเนี่ย เอามือกูเป็นไรเนี่ย
เร็วเร็วพ่อมาแล้วเร็วไอ้ลิกไอ้เร็วเร็ว
ไอ้เหี้ยกูไม่ไปไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยพ่อสามลำไอ้เร็ว
เหยียบเลยเหยียบลงเขาไปเลยเหยียบลงเขาไปเลย
กูไม่ไปแล้วแม่งความเร็วแสงอ๋อ
ลงเขาไปเลยลงเขาไปเลยลงเขาไปเลย
เอ้ยเหี้ยทางไหนดิ
กลับบ้านหาลูกเมียไง
สักทางแล้วกูอะตอน
ลงเขาไปเลย
เอาไปเลย
เอ้ยสักทางแล้วไอ้เหี้ย
ลงไปทางที่ฮอมันลงอ่ะ
มึงว่ามันอะไร
ลงไปทางที่ฮอมันลง
เฮ้ย ทางนี้ไป
เออ
อืมอืมโอ้โหโอ้ยรถยก
โอ้ย
Stop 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 stop
เหี้ย พ่อมาสามลำนี่เหี้ย
stop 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 bro stop bro
เออไปไหนต่อวะทีเนี้ย
ลงน้ำดิรอเหี้ยอะไร
ได้
ลงน้ำดิรอเหี้ยอะไร
ตามคำขอ
กูกูออกจากรถ
โอ้
เออออกจากรถ กูตายคารถ
สดชื่นนี่เนาะ
กูตายสด
ครับ
สดชื่นเลยกูสดชื่นเลย สดชื่น
ยายจำไว้นะครับเราเป็นเราฝึกมาเพื่อยิงครับไม่ได้ฝึกมาเพื่อว่ายน้ำ
สดชื่น
เฮ้ยไอ้ลิกร่างสองไอ้ลิกร่างสองนี่นี่นี่
สดชื่น
จำไว้นะครับคุณถูกฝึกมาเพื่อไม่ได้ยิงได้ได้แค่ยิงแต่ไม่ได้ว่ายน้ำ